มารู้ไปไหน หนักไหมน่ะลูกบอลน่ะ อุ้ม อืด นะ ลิ้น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 ไม่ต้องออกมา ไปเร็ว อุ้ยชน อุ้ย ลุกขึ้น เร็วลุกขึ้น ไม่เจ็บลุกขึ้น หนึ่งลุกขึ้นหนึ่งสองสาม
เอาไส้กรอกหล่นจากปาก
<laughs>
มาลูกไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บมานี่มา
ไปเร็ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่ทิ้งแม่ทิ้ง
<laughs> เอายังเสียงได้ไส้กรอก เอาไส้กรอกหายไปไหน
นี่อันใหม่อันใหม่ไส้กรอก
มารู้ไปเร็ว
มายัง ไม่มา ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ ฮัลโหลครับอย่าพ่อละ ไปพาเดินไปฝั่งนู้นเลย
อุ้ย
ไปเดินไปฝั่งนู้น
ไหนมา ลุกขึ้นเร็ว มารู้ลุกขึ้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองในหนึ่งสองสาม เอาเลยดิหนึ่งสองสาม อือจึมไปเลย
มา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 
เร็ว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 
เฮ้ยมันไม่ไปไหนเดี๋ยวมันก็มาเห็นไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้ ลูกกินไม่ได้ครับอันนี้คือไม่ใช่ของลูกกิน ไม่ใช่ของหมาครับลูก
ทีเดียวเหรอ
ไม่ใช่ของหมากินแล้ว
เห็นไหมก็ยืนโชว์แล้วนั่น
กินโชว์ก็ไม่ให้กินครับกินไม่ได้ครับ
โชว์ความสามารถ อันนี้แย่งซีนแย่งซีน